พระองค์จะไม่ยกเลิกกฎเพื่อความต้องการส่วนตัวของใคร
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 18 มีนาคม พระเจ้าทรงรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ โรมบทที่ 3 ข้อ 27 เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาอวด ไม่มีทางทำได้เลย จะเอาการทำตามธรรมบัญญัติหรือ จะเอาการประพฤติหรือก็ไม่ได้ แต่ต้องเอาหลักเกณฑ์ของความเชื่อ อ่านเพิ่มเติม โรมบทที่ 3 ข้อ 19 ถึง 31
ในข้อนี้อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงหลักของความเชื่อ ความเชื่อก็เป็นกฎอย่างหนึ่ง เหมือนกับกฎเกณฑ์ต่างๆที่มีในโลกฝ่ายธรรมชาตินี้ ในโลกฝ่ายวิญญาณก็มีกฎเกณฑ์ด้วยเช่นกัน การที่เราเข้าใจคลาดเคลื่อนทำให้หัวใจของคริสเตียนมากมายเกิดความผิดหวัง เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าจึงไม่ทำอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้สถานการณ์ที่เลวร้ายของเขาดีขึ้น หรือว่าจริงๆแล้วมันมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง คนที่กระโดดลงมาจากตึก10ชั้นก็ไม่ควรจะรู้สึกแย่กับพระเจ้าหากเขาตกลงมาจากตึก เพราะกฎแห่งแรงโน้มถ่วงที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ ถ้าเขาไม่เคารพกฎนี้ เขาก็จะได้รับบาดเจ็บหรือตายได้ กฎแรงโน้มถ่วงไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อคนใดคนหนึ่งเป็นการส่วนตัว ดังนั้นพระองค์จะไม่ยกเลิกกฎเพื่อความต้องการส่วนตัวของใคร หากพระองค์ทรงหยุดกฎแรงโน้มถ่วงเพื่อให้คนที่กระโดดลงมาจากตึก10ชั้นไม่ได้รับบาดเจ็บ ก็คงจะต้องมีความตายอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนเกิดขึ้น จากรถชนหรือรถไฟตกรางเพราะไม่มีแรงโน้มถ่วงยึดไว้ สิ่งนี้ทำให้แรงโน้มถ่วงเป็นกฎที่คงที่และเป็นกฎสากล เปลี่ยนแปลงไม่ได้และเกิดขึ้นกับทุกคนบนโลกเสมอกัน ยังมีกฎเกณฑ์อื่นๆที่พระเจ้าจะไม่ฝ่าฝืนเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงรักเราและต้องการตอบคำอธิษฐานของเรา แต่พระองค์จะไม่ฝ่าฝืนกฎของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวในโลกฝ่ายธรรมชาตินี้ ชาวนาที่ไม่ได้หว่านก็ไม่ควรรู้สึกแย่กับพระเจ้าหากเขาไม่ได้เก็บเกี่ยวผล แม้ว่าเขาจะอธิษฐาน เพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าตั้งไว้ ในทำนองเดียวกัน คริสเตียนที่ไม่ได้ทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในเรื่องความเจริญรุ่งเรือง การเยียวยารักษา การประสบความสำเร็จ และความชื่นชมยินดี ก็ไม่ควรจะคิดว่าทำไมเขาจึงไม่ได้เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้ ในวันนี้ให้คุณให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ที่จะประพฤติตามกฎเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า แล้วคุณก็จะได้ชื่นชมยินดีกับพระพรที่พระองค์ต้องการให้คุณได้รับ
เรียนรู้ที่จะประพฤติตามกฎเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า และชื่นชมยินดีกับพระพรที่พระองค์ต้องการให้คุณได้รับ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าในทุกเรื่อง ไม่ทำตามใจตนเอง และหวังว่าจะได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่ให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ในการอวยพร คืออยู่ในวิถีของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน